ขอเชิญทุกท่านเข้ารับชม อลังการงานสร้างบ้าน ไม้สักทอง เกือบสิบล้านบาท เศรษฐีใต้มั่นใจใน ทวีทรัพย์เรือนไทย บริหารงานโดยเจ๊ติ๋ม เจ้าของกิจการทวีทรัพย์เรือนไทย
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะคุณแม่การเดินทางจากเราลงกันที่หาดใหญ่เนาะมาถึงนี่สี่ชั่วโมงเป็นไงบ้างคะคนทาง
เหนื่อยค่ะ
โอ้โหแต่พอมาเห็นบรรยากาศแล้ว
หายเหนื่อย
อ่า
เดี๋ยวให้ลูกสาวพาชมค่ะ
ก็เดี๋ยวส่งต่อให้คุณลูกต่อเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะก็วันนี้คุณลูกหญิงนะคะมาชมบ้านต่อนะคะความกว้างและลึกของตัวบ้านอันนี้ก่อนนะคะด้านนี้จะอยู่ที่สิบเจ็ดเมตรค่ะแล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะอยู่ที่สิบสองเมตรมีระเบียงรอบตัวบ้านที่สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้เลยสามด้านค่ะมีระเบียงหนึ่งเมตรค่ะ ระเบียงเนี่ยจะเดินออกมาจากห้องนอนซะส่วนใหญ่ค่ะแต่จะไม่ได้เชื่อมกันที่สามารถเดินได้รอบเลยนะคะตรงนี้นะคะบันไดนะคะบันไดตัวนี้จะกว้างอยู่ที่สองเมตรค่ะก็จะเดินกันกว้างขวางเลยค่ะทำกันกว้างๆเพื่อให้เบียดกันเลยนะคะซุ้มศาลาค่ะตัวกว้างของซุ้มศาลาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบค่ะ สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบทั้งสองด้านเลยค่ะอ่ะก็จะมีใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะลายฉลุเข้าไปเพิ่มความอ่อนช้อยให้กับตัวซุ้มด้วยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะทำเป็นหลุมแปดเหลี่ยมให้ด้วยค่ะแล้วก็จะมีไฟสวยๆโคมไฟตรงนี้เพื่อความสวยงามค่ะพักนั่งจิบกาแฟหรือนั่งเล่นกันยามเช้าๆหรือยามเย็นก็ได้เลยนะคะถ้าแผนไปดูกว้างๆเนี่ยจะหูวิวจะดีมากค่ะเห็นภูเขาแบบว่าล้อมรอบเลยค่ะ ภูเขาตรงนี้นะคะสามร้อยหกสิบองศาจริงๆค่ะยังไงคะระเบียงกว้างๆกันไปเลยค่ะซ้ายขวา สองเมตรค่ะส่วนระเบียงตัวนี้นะคะระเบียงตัวนี้จะหน้ากว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบค่ะคูณห้าเมตรค่ะจะเป็นระเบียงด้านหน้าตัวบ้านนะคะด้านลึกตัวกว้างตัวนี้นะคะจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบค่ะจะสังเกตนะคะด้านนี้ก็จะมี ทางเดิน รอบๆนี้ด้วยค่ะกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรค่ะก่อนเข้าตัวบ้านนะคะมาดูระเบียงด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงอย่างที่บอกไปข้างล่างนี้นะคะว่าตัวนี้ก็จะระเบียงกว้างหนึ่งเมตรสามารถเดินรอบเดินข้างๆบ้านได้ด้วยเหมือนกันค่ะค่ะ ตรงนี้ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นประตูคู่หน้าบ้านนะคะ ที่เข้าไปสู่ห้องโถงข้างในนะคะอ่าต้องบอกก่อนค่ะ ตัวนี้จะใช้มือจับเป็นไม้สักนะคะ แล้วก็ส่วนบานประตูตัวนี้จะเป็นโค้งคู่ประกบกันสองด้านค่ะ จะใช้เป็นกระจกนิรภัยสแตมการ์ดค่ะ ก็คือเวลาเขาแตกเขาจะเป็นเม็ดๆนะคะนำเข้าเหมือนกันค่ะ กระจกตัวนี้นะคะ ส่วนบานนี้ไม่สามารถเปิดได้ ตรงนี้จะเป็นเลื่อนซ้ายขวาค่ะด้านในนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นห้องโถงกว้างค่ะ จะเป็นสองระดับนะคะ ตัวห้องตัวนี้นะคะจะกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรคูณแปดเมตรค่ะ ก็จะเป็นห้องกว้างๆโล่งๆกันเลยค่ะ ดูต่อเลยนะคะ ด้านนี้ตัวห้องโถงตัวนี้นะคะ เราจะทำฝ้าหลุมให้สองหลุมนะคะ เพราะว่าห้องมันค่อนข้างจะกว้างอยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้เราลูกค้าต้องการบอกว่าอยากให้เป็นเขาเรียกอะไรแนว slope ตามหลังคามากกว่า ก็จะไม่ได้ทำฝ้าหลุมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ก็ request กันมาได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมีกันทั้งหมดหกห้องด้วยกันค่ะ แบ่งเป็นห้องนอนเนี่ยสี่ห้องค่ะ แล้วก็จะมีห้องครัวอีกหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องทานข้าวอีกหนึ่งห้อง ห้องน้ำเนี่ยทั้งหมดหกห้องค่ะ แต่ละห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ มาชมห้องที่หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะประตูทางเข้านะคะ ก็จะเล่นระดับกันนิดนึงค่ะ จากระดับจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะนี่ประตูก็จะเป็นลายดอกไม้กันเลยค่ะ ห้องน้ำบานประตูห้องน้ำยังไม่แพ้กับประตูทางเข้านะคะ นี่ค่ะ เป็นลายดอกเหมือนกันเลยค่ะ อีกบานนึงไม่แพ้กันอีกค่ะ ประตูออกสู่ระเบียงเหมือนกันค่ะ ลายดอกเราจะมีระเบียงทางเดินให้ด้วย นี่ค่ะ นั่งเล่นชมวิวได้อีกค่ะ ตามมาห้องน้ำดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ อ่าห้องน้ำส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ เข้าไปค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ เราจะมีตู้อาบน้ำให้ ขนาดห้องน้ำนะคะ ตัวด้านนี้นะคะจะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าค่ะ แล้วก็ตัวลึกตัวนี้จะอยู่ที่สองเมตรค่ะ ก็จะเป็นห้องโล่งๆอยากให้ลูกค้าสังเกตว่าห้องไม่แคบเลยนะคะ มีตู้อาบน้ำให้ด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้มันจะแยกโซนเปียกกับโซนแห้งเนาะ บ้านไม้ของเราเราก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของไม้สักอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ขนาดในห้องน้ำเราก็เป็นไม้สักค่ะ ตัวพื้นก็จะเป็นไม้ค่ะอ่ะสุขภัณฑ์ที่เราให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นของ American Standard ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมือจับสำหรับอ่าผู้สูงอายุก็ request ได้ค่ะ อย่างเช่น บ้านหลังนี้เขามีคนแก่เนาะก็ใส่เป็นที่มือจับ มือจับเวลาลุกขึ้นพยบตัวเองได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ตัวนี้กระจกก็ยังไม่ได้ติดยังไม่เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นกระจกค่ะ มีกระจกสองหน้าให้ แล้วตัวนี้อุ้ยเจ๊ติ๋มใจดีเนาะมีตู้เคาน์เตอร์ให้ด้วยค่ะ เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าให้ด้วย ก็จะซ่อนท่อไว้ข้างในนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ อ่า ห้องนี้เป็นห้องที่สองนะคะ ที่อย่างที่แจ้งเราเพราะว่าเรามีข้างบนเนี่ยด้านบนตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่ห้องนอน ห้องนี้เป็นห้องที่สอง ห้องนี้ห้องที่สองหูประตูก็ลายดอกอีกแล้วค่ะ แกะดอกทั้งหมดทั้งบานเลยนะคะ นี่ก็จะไล่ step ลงมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนอ่าห้องโถง ก็จะลด step ลงมานิดนึงเป็นห้องนอนนะคะก็ลูกค้าท่านใดอยากได้อะไรก็ขอให้บอกเรา ประตูห้องน้ำก็ยังไม่พลาดค่ะ ดอกไม้เช่นเคยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะจะอยู่ที่กว้างสี่เมตรคูณสี่เมตรค่ะ ห้องน้ำตัวนี้นะคะอ่าตามมาค่ะ ห้องน้ำด้านนี้ก็เหมือนกัน ห้องน้ำก็จะคล้ายๆกันค่ะ ห้องน้ำก็จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าคูณสองเมตรนะคะ ก็จะมีตู้อาบน้ำให้ จะสังเกตว่าตัวลายกระเบื้องของห้องน้ำแต่ละห้องจะคนละลายกันนะคะ ห้องนี้ก็จะมีฝ้าหลุมให้ด้วยเหมือนกัน เป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมด้วยเหมือนกันนะคะอ่าความสูงของตัวระดับตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบค่ะ ตัวห้องนอนห้องนี้นะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ เราจะมีหน้าต่างให้สี่บานค่ะ ก็จะเป็นแยกโซนนะคะ ก็ตัวนี้ยังไม่ได้ติดกระจกนะคะ อุ้ยยังค่ะ ยังไม่ได้ติดกระจก <laughs> ลูกค้าคิดว่ากระจกใสๆไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นด้านล่างนี้จะเป็นลูกฟักค่ะ โซนนี้จะเป็นกระจกนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะเราก็ตัวนี้เป็นขอบวงกบนะคะ เราก็จะมีคิ้วตีให้รอบเลยค่ะ รอบวงกบเพิ่มความสวยงามและความอ่อนช้อย สีที่เห็นเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่เราเวลาทาเข้ามาแล้วตัวนี้จะเงามากค่ะ เวลาเราขัดและทาขัดและทาพวกนี้มันเป็นการรักษาเนื้อไม้อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันทำให้คงความแข็งแรงและสวยงามไว้ได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ อ่าปลั๊กไฟตัวนี้เราก็จะมีให้ จะสังเกตนะคะว่าห้องสี่ด้านก็จะมีให้สี่มุมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่มุมเหมือนกันค่ะ ตัวไม้พื้นนะคะจะเป็นไม้เต็งแดงมาเลยค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะใช้หน้าอยู่ที่ อ่า ความกว้างจะอยู่ที่หกนิ้วค่ะ หกนิ้วถ้าวัดตลับเมตรก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะ นี่ค่ะ ตามมาต่อกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวด้านในเนี่ยจะเป็นชุดบานเลื่อนนะคะ เราก็จะปิดใช้ไม้สักเหมือนกันค่ะ ปิดตัวบานเลื่อนบังตัวชุดบานเลื่อนข้างในเพื่อให้งานเรียบร้อยและสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ อ่า อีกอันนึงนะคะ ด้านนี้ค่ะ ตัวนี้เราจะเสริมไม้ขึ้นมา เวลาเราเสริมไม้ขึ้นมาตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าตรงเนี้ยเราจะซ้อร่องขึ้นมา เพราะเวลาเวลาเราเลื่อนหนักๆมันอ่าเลื่อนนานๆเข้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยพยุงบานเพื่อไม่ให้ตกหรือหล่น อ่า ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องโถงกว้างๆเลย จริงๆเนี่ยคนไทยสมัยเก่าจะนิยมกับการใช้ห้องโถงกว้างๆมาก ห้องโถงกว้างหมายความว่าไง เราจุคนและรับแขกได้อีกเป็นจำนวนมากเลยจริงๆค่ะ ยิ่งห้องห้องโถงกว้างเท่าไหร่หมายความว่า บ่งบอกฐานะคุณจริงๆค่ะ มีไว้สักหลังก็จะดีมากเลยนะคะอ่ะไปต่อห้องที่สามกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่สามแล้วนะคะสำหรับตัวห้องนอนด้านบน ขนาดก็จะอยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรค่ะ ห้องน้ำก็จะขนาดอยู่ที่สองเมตรคูณสามเมตรค่ะ ห้องนี้จะกว้างกว่าห้องห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองนิดนึงค่ะ ประมาณยี่สิบห้าเซนค่ะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะมีตัวอ่างล้างหน้ามีตู้อาบน้ำให้ทุกห้องเหมือนกันค่ะอ่ะค่ะ มาต่อกันที่ห้องที่สี่เลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องเบดรูมเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ่าห้องนี้เป็นห้อง master จริงๆค่ะ เฉพาะบานทางเข้านะคะ ยังใส่เป็นคู่เลยค่ะ ประตูกว้างๆกันไปเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นบานเลื่อนนะคะ ตัวบานตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซน สูง สอง เมตรค่ะ สอง บานก็จะมีตัว ทำด้วยไม้สักเนี่ยบังรางเพื่อความสวยงามให้อีกนะคะ ตัวห้องนี้นะคะเป็นห้อง bedroom จริงๆค่ะ ตัวกว้างตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ แล้วก็ยาวตรงนี้เก้าเมตรกันไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกแล้วค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ที่ สอง เมตรคูณ สาม เมตร หูห้องนี้แบบว่าอลังจริงๆ ได้ทั้งวิวเขาได้ทั้งระเบียงที่ยาวไปตลอดแนวเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใส่หน้าต่างนี้แบบว่ารอบห้องกันไปเลยค่ะ เพื่อความโล่ง เพราะว่าที่นี่เขาอากาศดีจริงๆ อย่างที่พากันมาชมเขาจะเป็นเขาเนาะ ตอนเช้าๆแบบว่าอากาศดีมากๆ ผมบอกเลยค่ะ อุ้ยห้องตัวนี้นะคะ แหมถ้าเป็นห้องนอนเรานี่เราคงแบบว่าใส่ตู้เสื้อผ้าสักสี่ห้าตู้แบบอุ้ยฟินๆกันไปเลยค่ะ ห้องนอนขอเป็น king size เลยนะคะอ่ะแต่ไม่ใช่ของเรา แต่ก็ไว้จินตนาการไว้สำหรับห้องลูกค้าของแต่ละท่านได้เลยนะคะ ว่าหุยถ้ามีห้องกว้างๆอย่างนี้สักหนึ่งห้องเนี่ยเราจะใส่อะไรเข้าไปบ้างดีนะ หูห้องนอนใหญ่ขนาดนี้ ตัวบ้านกว้างขนาดนี้มีไว้สักหลัง หูย ทั้งหมู่บ้านนี่แบบว่าบ้านคุณจะเด่นตระหง่านมาก แล้วด้วยงานไม้ของเรา ไม้สักทั้งหลังของเรา ไม้สักที่เหลืองทองอลาม สมศักดิ์ศรีคู่บารมีจริงๆค่ะ ตัวนี้ก็ต้องไม่ลืมนะคะ งานฝ้าตัวนี้ห้องมันกว้างก็เลยใส่เราก็เลยใส่ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมเข้าไปให้สองหลุมเลยนะคะอ่าแยกซ้ายขวากันไปเลย เพราะว่าตรงนี้อาจจะแบ่งโซนไว้สำหรับเป็น เตียงนอน แล้วก็ด้านนี้ก็อาจจะเป็นวางโซฟา bedroom ไว้สำหรับดูทีวีอะไรก็เนรมิตกันเนาะตัวเป็นไงคะ ต้องให้ดูก่อนว่าตัวเนี้ยงานฝ้าตัวเนี้ยสีเริ่มทำแล้วจะเห็นความเงาของเขาโอ้สีเงาจริงๆค่ะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ สีสันยังสวยงามได้ขนาดนี้ ถ้าเสร็จจะสวยงามขนาดไหน แล้วที่สำคัญเข้ากับยุคสมัยจริงๆค่ะ ห้องนี้ปลั๊กเต็มห้องอีกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ไล่ไปเลยค่ะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บมีแทบทุกจุดกันไปเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะนั่งตรงไหน มีปลั๊กสำหรับใช้เสียบมือถือ โลกโซเชียลของเรากำลังมาแรงใช้กันไปเลยนะคะ อ่า นี่เสาค่ะ ความจริงเสาข้างในตัวนี้จะเป็นเราเราใช้ให้เพื่อความแข็งแรงเราจะใช้เป็นไม้ไม้เต็งมาเลนะคะ แต่เราหุ้มด้วยตัวไม้สักอีกทีนึง แปะปิดเสาตัวนี้ อ่า มันก็จะทำให้เวลาเนี่ยเห็นไหมกลืนเข้าไปกันทั้งหลังเลย เป็นไม้สักกันทั้งหลังกันไปเลยค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะมีคิ้วปิดให้ด้วยค่ะ หน้าต่างรอบทิศทางจริงๆ โอเพนจริงๆค่ะ มาดูห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องห้องนี้ห้องน้ำกว้างอยู่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกเหมือนกันค่ะ เช่นเคยค่ะ ก็ห้องน้ำก็ห้องน้ำห้องน้ำนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่ สอง เมตรคูณ สาม เมตรค่ะ อย่างที่บอกว่าเราจะมีตู้อาบน้ำให้ทุกห้อง มีตัวเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อ่างล้างน้ำก็มีให้อีกค่ะ มาชมดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ให้ทุกห้องค่ะ สุขภัณฑ์ก็ของอเมริกันยกเซตเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อ่ะ เห็นนวัตกรรมเราไหมคะ เวลาเข้าแล้วสนิทมากค่ะ นี่ค่ะ แล้วจริงๆต้องให้ดูตัวนี้นะคะ ว่าเวลาเราใส่ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นเนื้อไม้เลยนะคะ ที่มากับบานเราใช้ใช้วิธีการตีร่องปึ๊บตรงนี้เพื่อ ป้องกันไม่ให้แสงจากข้างนอกข้างในเนี่ยเห็นถึงกันด้วย แล้วก็ให้เข้าแนบกันสนิทด้วย เป็นนวัตกรรมของเราด้วยอีกอันนึงนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวร่องยูค่ะ เวลาเราตีตัวนี้เห็นไม้นูนๆอ่ะกล้องเข้ามาดูตรงนี้หน่อยค่ะ ซูมเข้ามาดูด้านนี้เลย อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นเป็นร่องนูน อ่า ด้านนี้ก็จะทำเหมือนกัน รับรับกัน เขาเรียกอะไรถ้าศัพท์ศัพท์ช่างสมัยก่อนเขาศัพท์ช่างเขาก็จะเรียกว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมีย อ่ะ รับกันเพื่อเวลาปิดมันก็จะสนิทด้วยกันมากขึ้น อ่า เห็นไหมคะว่า แนบสนิทกันไปเลยค่ะ ทำให้แบบเวลาเรามองเข้าไปก็จะไม่เห็นตัวดอกไม้ทั้งงานสีตัวนี้แบบว่า เห็นไหมตัวนี้ อันนี้ขัดรอบที่สองนะคะ อ่า เห็นไหมรอบที่สองยังเนียนขนาดนี้เลย ความเนียนของตัวไม้เนี่ยเวลาลูกค้าหลายๆคนถามว่าเฮ้ยทำไมลงสีหลายๆรอบเพื่ออะไร เวลาเราลงเนี่ยเวลาเราลูบไม้เนี่ยบ้านความสง่างามของไม้สักมันอยู่ที่เวลาเฮ้ยเราลื่นกับลูบไปแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่มันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะคะ มันมีเพื่อรักษาเนื้อไม้ด้วยแล้วยืดอายุการใช้งานความคงทนได้แบบอยู่ให้อยู่กับคุณไปอีกนับสิบปีจริงๆค่ะ ตัวมือจับตัวนี้ก็เป็นไม้สักนะคะอ่า นี่ขนาดห้องน้ำนะคะ ยังเป็นบานดอกไม้แกะสลักนะคะเป็นไงคะไม่แพ้กับคู่ข้างหน้าประตูทางเข้าเลยค่ะ คู่นี้ก็จะเป็นไม้สักเหมือนกันเป็นไงคะเป็นดอกทั้งบานจริงๆค่ะ อันนี้นะคะอยู่ตอนนี้เราอยู่กันตรงระเบียงข้างห้องนอนที่หนึ่งกันนะคะ อย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราจะมีระเบียงกันทั้งหมดสามด้านเลย เดินเล่นได้ชมวิวได้นี่ค่ะ ยังไม่จบเมื่อกี้เราดูตัวบ้านนี่โรงจอดรถค่ะ ก็ไม่ธรรมดาตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะ สมศักดิ์ศรีกันไปเลย คู่ฐานะบ้านไม้สักอยู่บนเนินซะขนาดนี้โรงจอดรถจะน้อยหน้าได้อย่างไร ตัวโรงรถตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ห้าเมตรคูณแปดเมตรค่ะ จุรถได้ประมาณโหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดออกหกคันค่ะก่อนนะคะว่าโรงจอดรถตัวนี้ลูกค้าเขาทำเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ก็แจ้งกับเราได้เลยค่ะ ว่าจะอยากเนรมิตโรงจอดรถไปด้วยไหมหรือว่าจะไม่ก็คุยราคากันค่ะ และส่วนด้านนู้นก็จะเป็นศาลาที่ลูกค้าก็ทำเพิ่มขึ้นมาอีกก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มกันเข้ามาอีกนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณแอ๊ะนะคะที่ไว้ใจเราให้ ไว้ใจทางบริษัทเรานะคะ ให้มาสร้างบ้านบนเนินเขาต้องบอกว่าที่ของคุณแอดเนี่ยสวยมากจริงๆค่ะ อยู่บนเนินแล้วหลังนี้นะคะ แกต้องการทำไว้ให้ คุณพ่อคุณพ่อของพี่แอดนะคะแกเขาเรียกอะไรไว้เกษียณกันยามแก่เนาะได้อยู่กันยามแก่ ก็แต่สวยงามจริงๆ สวยงามมากๆค่ะหลังนี้ใหญ่แล้วก็อลังการแล้วด้วยเนื้อที่ของคุณแอดที่สวยงามอยู่แล้วด้วย เห็นทางด้านนี้ไหมคะ เห็นรถคันเล็กๆนะไหมคะอ่านั่นแหละค่ะ นี่เราเดินทางขนวัตถุดิบกันทั้งหมดเนี่ย มานี่เลยค่ะ ตามทางนี่มานี่เลยเห็นรถคันนี้แล้ว แล้วก็ขึ้นเนินขึ้นมาตรงนี้จริงๆอ่ะ อุ๊ยไม่รู้ว่า ต้องให้ดูตอนขั้นตอนตอนที่เราเอาไม้ขึ้นมาก่อนเนาะเดี๋ยวไว้ให้ท้ายๆคลิปนะคะว่าจริงๆเราไม่ได้เอาไม้ขึ้นมาตรงนี้เลยนะนู่นพักไว้ตรงนู้นก่อนเลยค่ะ เห็นรถคันเล็กๆนะไหมคะ พักไม้มาตรงนั้นแล้วถึงค่อยทยอยขึ้นมา เพราะว่าทางทางตรงเนี้ยที่ขึ้นมาตรงเนี้ยค่อนข้างชันอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นเนินเนาะเป็นเนินเขา เนินเขา มันก็เลยจะค่อนข้างขึ้นมา อ่าลำบากนิดนึง แต่ เราก็ไม่ย่อท้อ แล้วก็เป็นไงคะ เห็นกับความสวยงามและอลังการก็เขาเรียกอะไรดีอะคุ้ม หายเหนื่อยทั้งคนสร้าง แล้วก็เป็นความสุขที่มอบให้กับทั้งผู้ที่ซื้อให้กับเราส่งมอบต่อให้ทั้งพี่แอ๊ะแล้วก็คุณพ่อพี่แอ๊ะด้วยค่ะ